ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ชุดนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ รีวิว Dinosaur World Electric Born Egg Dinosaur นะครับ เป็นของเล่นไดโนเสาร์ออกไข่นะครับ ใส่ถ่านแล้วออกไข่ได้นะครับ ซึ่งแบบหนึ่งก็จะมีอยู่สองสีนะครับ แล้วผมก็หามาได้แค่สองแบบเอง คือไทรเซราทอปส์ครับ กับบาคิโอซอรัสนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นวิธีต่อหัวต่อหางครับ ครับ คือด้านหลังก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่สองสีนะครับ อย่างละสองสีนะ ผมก็หามาได้แค่สองแบบเอง อ่ะ เรามาลองดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างในเซตครับ มีหัว มีหาง มีตัว แล้วก็สุดท้ายไข่ครับ สามฟอง เหมือนเดิม เหมือนกับชุดที่ผมเคยไปรีวิวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นช่องใส่ถ่านครับ ครับ แล้วก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับ อย่างแรกก็ต่อหัวก่อนเลยนะครับ ครับ อ่า ได้แล้ว รู้สึกว่าเซตนี้ต่อง่ายกว่านะ เฮ้ย สลับ ครับ สังเกตดีๆนะครับ อ่า ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาต่อให้เสร็จๆก่อนนะ ครับ อันนี้ก็ไทรเซราทอปส์ครับ มีอยู่สองสีนะ แต่ผมได้สีนี้มาครับ มีหัว มีหาง มีขา มีตัวครับ แล้วก็ไข่มาเหมือนกันเลย ไข่เซตนี้มาเหมือนกันเลยครับ อ่ะ เรามาต่อหน่อยนะ ครับ อืม รู้สึกว่าเซตนี้ต่อง่ายนะ ต่อง่ายกว่าเซตก่อนเยอะเลย เดี๋ยวนะ อ่า ได้แล้ว ครับ ช่องใส่ถ่านก็เหมือนเดิมครับ สวิตช์ก็อยู่ข้างๆ แล้วสวิตช์ก็อยู่ข้างบนเหมือนเดิมครับ ครับ ครับ แบบนี้มีไฟด้วยนะครับ ครับ มีไฟตรงคอด้วยนะ แล้วก็มีไฟตรงเขาด้วยครับ คือแล้วเขานี่ก็เป็นยางนะ เป็นยางเอาครับ เป็นยางใสๆเอาครับ ตัวเนี้ย รู้สึกว่าเดินช้าหน่อยนะตัวเนี้ย ครับ ตรงนี้ก็มีไฟด้วยนะ ไฟที่คอครับ กับไฟที่ตานะ ครับ อ่า ครับ เดี๋ยวงั้นผมจะมาลองให้ออกไข่ดูบ้างนะ ครับ อ่า อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ไข่ลงไปนะ เราดูซิว่ามันจะออกไข่ไหมครับ อ่า ออกไข่ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองอีกนะ อ่า ครับ อ่า ออกไข่แล้ว อ่า คือเดี๋ยวมาดูทีละตัวนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ อ่า หนึ่งครับ หนึ่งฟองแล้วนะ อืม รู้สึกว่าเดินช้าหน่อยนะ ไม่เร็วไม่คล่องแคล่วเลย คือแต่ก็สมกับเป็นไดโนเสาร์นะครับ ครับ ก็จำลองมาให้เดินช้าดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ออกไข่อีกฟองหนึ่งละกันครับ เพราะระยะเวลาในการออกไข่มันช้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับ ส่วนตัวนี้ก็เดินช้าไม่แพ้กันเลยนะ ครับ ก็ทำมาสมจริงสมจังดีเหมือนกันนะ อืม ครับ เดี๋ยวเราออกไข่อีกสักฟองหนึ่งนะครับ อ่า มาแล้ว อืม ครับ เดี๋ยวมาดูโดยรวมกันนะครับ ครับ เซตนี้ก็หาซื้อได้ตามห้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกนะครับ อ่า ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะหันมาทางนี้บ้างนะ ครับ ก็หาซื้อได้ตามห้างและตามร้านขายของเล่นใหญ่ๆนะครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ